สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะคะยังไม่จบนะ ยังมีการโจมตีกัน แล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนตอนนี้ไม่ใช่แค่ชาวยูเครนเดือดร้อนที่ต้องอพยพลี้ภัยนะ ชาวรัสเซียก็เดือดร้อนเหมือนกันค่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะพามาดูการแก้ปัญหาเรื่องพลังงานของลิทัวเนียค่ะ ประเทศลิทัวเนียเนี่ยนะคะ มีรายงานจากสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าประเทศลิทัวเนียออกประกาศเลิกนำเข้าก๊าซธรรมชาติทั้งหมดจากรัสเซียละ เลิกนำเข้าเลย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ชาติ อี ยู ทำแบบเดียวกัน และเลิกพึ่งพาก๊าซและน้ำมันจากรัสเซียเสียที นี่ ลิทัวเนียนี่เป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับยูเครนใช่ไหม แล้วก็เป็นประเทศที่แยกออกมาจากสหภาพโซเวียตประกาศเลย ไม่นำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียแล้ว โดยกระทรวงพลังงานของลิทัวลิทัวเนียระบุว่า ลิทัวเนียกำลังพยายามเป็นอิสระจากการพึ่งพาพลังงานของรัสเซีย เพื่อตอบโต้ที่รัสเซียข่มขู่ด้านพลังงานต่อยุโรป และก่อสงครามในยูเครนค่ะ ซึ่งลิทัวเนียบอกว่าจะเริ่มมาตรการนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ กระทรวงพลังงานของลิทัวเนียระบุเพิ่มว่าจากนี้ไปก๊าซธรรมชาติทั้งหมดที่ใช้ในลิทัวเนียจะนำเข้ามาจากโกดังก๊าซธรรมชาติเหลวกลางทะเล แอล เอ็น จี Terminal ที่เมืองท่าไคลเพดา ซึ่งลิทัวเนียสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ อ๋อเขามีโกดังค่ะ ลิทัวเนียก็มีโกดังก๊าซธรรมชาตินะคะ
อืม
ไดนิอุส ไครวิส รัฐมนตรีพลังงานของลิทัวเนียกล่าวว่า เราคือประเทศแรกในกลุ่มประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป ซึ่งพึ่งพาพลังงานจากบริษัทกราสพรอมของรัสเซีย ที่เป็นอิสระจากการนำเข้าก๊าซจากรัสเซีย และนี่เป็นผลมาจากการดำเนินนโยบาย และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานมาเป็นเวลาหลายปี และก็มีการรณรงค์ให้ชาติพันธมิตรใน อี ยู ทำแบบเดียวกับเรานะ เพื่อจะเลิกการนำเข้าก๊าซจากรัสเซีย เราจะพึ่งพาตัวเอง
โอ้
นี่คุณรถคะ
ในขณะเดียวกันนะครับ นอกจากลิทัวเนียเองนะครับ ก็มีดินแดนติดกับรัสเวียแอนแล้วก็เอสโตเนียนะ ประเทศแถวๆนี้เออชื่ออาจยากนะเอ๊ะผมจำไม่ผิดนี่ประเทศกลุ่มนี้ก็เคยอยู่ในสหภาพโซเวียตหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ประกาศที่จะลดการนำก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเช่นกันครับ ตอนนี้มีสามประเทศแล้วนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยก็คือรัสเซียก่อนนะฮะ รัสเซียประเทศแรกเลยครับ แล้วก็ตามมาด้วยเอสโตเนียนะครับ แล้วก็ลิทัวเนียครับ โอ้ จากประเทศใหญ่เนี่ยนะครับ การที่เอ่อเขาเอาพลังงานก๊าซสำรองใต้ดินมาใช้เนี่ยนะครับ
อืม
ทำให้เอ่อมีทางเลือกครับ แล้วก็มีทางออกครับ โดยที่เอ่อทุกวันเนี่ยเขาก็โดนขู่ทุกวันนะ
อืม
เดี๋ยวฉันเลิกส่งนะ เธอเลิกส่งเมื่อไหร่เดี๋ยวเธอเดือดร้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นประเทศแรกแล้วครับ